คุณผู้ชมคะระยะนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของฤดูกาลเปิดหีบอ้อยนะคะเพราะฉะนั้นตามท้องถนนเราจะเห็นรถขนอ้อยเนี่ยทยอยเข้าโรงงานกันจำนวนมากนะคะมีเหตุการณ์มาเตือนกันเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนที่อาจจะต้องระมัดระวังมากขึ้นเพราะมีถึงสองเหตุการณ์ที่อยากจะนำมาเตือนภัยค่ะ
โอ้โฮ แล้วมันเสี้ยววินาทีมากเลยนะเนี่ย
เสี้ยววินาทีเลยใช่ไหมคะนี่คือคลิปจากกล้องหน้ารถนะคะของเจ้าของคลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่งเขากำลังขับรถมาตามถนนสายกาญจนบุรีบ้านเก่าช่วงบริเวณเขาเรดาอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีจู่ๆเนี่ยมาเจอกับรถขนอ้อยจนต้องหักรถหลบแบบกระชั้นชิดค่ะ
ครับ
ในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าจุดเกิดเหตุมันก็มืดอะเนาะถนนนี่ไม่มีไฟส่องสว่างเลยนะคะจะเห็นก็แต่กลุ่มควันสีดำจากท่อไอเสียรถบรรทุกบังสายตาอยู่บนถนนเนี่ย
ครับ
คือมีแต่ไฟรถเห็นไหมเนี่ยไม่มีไฟทางนะคะ
อา นี่เจอควันแล้ว
นี่ดูโอ้โห
โอ้โฮ
คือผู้ประสบเหตุเนี่ยบอกว่าตอนแรกเข้าใจว่าอาจจะเป็นควันจากการเผาหญ้าข้างทางก็เลยเปิดไฟสูงลองดูแต่ยังไม่ทันจะมองทะลุกลุ่มควันไปเลยก็เจอกับท้ายรถบรรทุกสิบล้อที่ขนอ้อยมาเต็มคันจนต้องหักหลบแบบนี้ค่ะก็เลยอยากนำคลิปมาโพสต์เตือนแล้วก็เตือนคนขับรถบรรทุกอ้อยด้วยว่าอยากจะให้ตรวจสอบสภาพรถให้ดีช่วยติดป้ายหรือสัญญาณไฟเตือนหน่อยจะได้ลดความเสี่ยงของการเกิดอุบัติเหตุอยากให้คำนึงถึงชีวิตของผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่นด้วยค่ะ ไปต่อกันที่จังหวัดนครราชสีมานี่ก็หักหลบไม่ทันชนเข้าเต็มๆดูสภาพโอ้โห
โอ้โฮ
เนี่ยนะคะคือรถกระบะไปพุ่งชนท้ายรถอีแตนบรรทุกอ้อยค่ะบนถนนสายชัยภูมิบัวใหญ่ก่อนจะถึงหน้าโรงงานน้ำตาลแห่งหนึ่งในอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาสังเกตความแรงของการชนนะคะถ้าดูจากสภาพรถห้องเครื่องของรถยนต์กระบะเนี่ยพังยับค่ะกระจกหน้าแตกเพราะว่าถูกแรงกระแทกอ้อยคือทะลุกระจกเข้ามาถึงห้องโดยสารเลยซึ่งมีทั้งคนขับและคนนั่งข้างคนขับเนี่ยโดยสารมาด้วยได้รับบาดเจ็บกันทั้งคู่เลยนะคะ คนขับเนี่ยมีบาดแผลที่ปากและแผลถลอกตามร่างกายส่วนคนที่นั่งโดยสารมาด้วยก็มีบาดแผลที่ปากศีรษะแตกแล้วก็เจ็บหน้าอกทางกู้ชีพกู้ภัยรีบช่วยกันนำออกจากรถเพื่อปฐมพยาบาลแล้วก็นำส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลแก้งสนามนางนะคะ เบื้องต้นคนขับรถกระบะเล่าว่าขับมาตามเส้นทางนี่แหละแล้วก็เห็นรถอีแตนบรรทุกอ้อยขับมาอยู่ด้านหน้าแต่กะความเร็วไม่ถูกก็เลยชนท้ายอย่างจังซึ่งพนักงานสอบสวนก็ได้เรียกคนขับทั้งสองมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ